สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ที่รักทุกท่านค่ะ วันนี้จะมาทำคลิปนะคะ การทำกระเพรานะคะ ให้อายุยืนนะคะ ก็ไปเห็นคลิปพี่ๆ บางคนก็ลงไว้ว่าถ้าอยากให้กะเพรานะคะ ไม่แก่นะคะ ก็ต้อง ตัดดอกออกอย่างนี้นะคะ แต่ของเรานั้น มันไม่ทันนะคะ มันแล้ง มันแล้งก่อน นะคะ เราไม่มีเวลามา ดูแลนะคะ ดังนั้นเราจะลองทดลองดูว่าถ้าเราใช้วิธีการทำ กะเพราให้สาวขึ้นนะคะ จะได้ผลหรือไม่นะคะ เราก็จะเด็ดยอดนะคะกะเพราแบบนี้นะคะ ทิ้งไปนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูผลแล้วก็ติดตามผลกันอีกครั้งหนึ่งในคลิปตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็ขอทำสาวแบบนี้ไป ทุกต้นก่อนนะคะ ก็ปลูกไว้ นะคะ พอสมควรนะคะ กระยอมหนึ่ง นะคะ เข้าใจคำว่ากระยอมหนึ่งไหมคะ <laughs> ปลูกไว้นิดหน่อยนะคะ ปลูกไว้นิดหน่อย นะคะ อันนี้ต้นฝั่งนี้ก็ทำมาแล้วนะคะทำสาวแล้วนะคะ ก็จะไม่ให้มีดอกนะคะ เด็ดดอกออกนะคะ จะลองดูว่าจะได้ผลหรือไม่นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ